โจรหลบไปดิ จะมาเก็บไข่ครับ ไข่แม่กุมภา ต้องดูให้ดีครับ เดี๋ยวหยิบผิดครับ นี่ครับ ไข่จริงเขาอยู่ตรงกลางเลยครับ นอกนั้นก็เป็นไข่พลาสติกไข่ปลอมครับ เขาก็ไข่มาทุกวันครับช่วงนี้ เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็คง กกไข่ครับ พอถึงเวลา พ่อโจนก็ขยันขันเหลือเกินครับวันนี้ ท้องฟ้าครึ้มๆครับ แม่กุมภาอยู่นู่นครับ ไข่เขาอยู่นี่ครับ <laughs> สวัสดีครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนช่วงเช้าๆครับ บรรยากาศของวันศุกร์ที่ ห้า เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เวลาตอนนี้ ศูนย์หกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีครับ <laughs> โดยประมาณครับ น้องเมย์ก็อยู่ในสุ่มเหมือนเดิมครับ ไปอุ้มมาไว้ในสุ่มเมื่อเช้าครับ แต่ตอนกลางคืนเขาก็นอนกับพ่อกับแม่ครับ บนคอน พื้นมันแฉะๆ ผมเลยเอาใบกล้วยครับ ใบตองแห้งนั่นแหละครับ มาวางให้เขาเดิน เดี๋ยวต้องหา หาอะไรที่ที่เป็นพื้นครับ มาวาง อาจจะเป็นพื้นปูนประมาณนี้ครับ เดี๋ยวกำลังคิดอยู่ครับ ว่าจะทำยังไง ช่วงนี้ฝนตกแทบทุกวันครับ ติดต่อกันมา สองสาม วันแล้วครับ ส่วนมากจะตกช่วงเย็นๆ ช่วงกลางคืนครับ ส่วนผักบุ้งผมก็ยังไม่ฟื้นครับ โดนไก่จิกแทบจะสูญพันธุ์ครับ กระถางนี้ก็คล้ายๆกันครับ งูหัวไม่ขึ้นครับ โดนไก่จิกเข้าไปครับ ส่วนมะเขือก็เก็บกินได้เรื่อยๆครับ กินกับน้ำพริกครับ วันนี้ก็ยังมีครับ หนึ่งลูก ดอกไม้ก็เริ่มจะทนไม่ไหวครับ โดนฝนเข้าไปติดต่อกัน เริ่มจะหย้วยครับ ต้นก็โอนเอ็นครับ น่าจะหนัก หนักน้ำครับที่ใบดูดซับไป ส่วนพริก ก็ต้องเปิดหาครับ ถ้าจะกินครับ นี่ครับ อยู่ข้างในครับ สะระแหน่ สะระแหน่ครับ ผมซื้อมาปลูก ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนมากถ้าเราไม่เด็ดบ่อยๆ มันก็จะโทรมครับ ต้นสะระแหน่ สะระแหน่ครับ <laughs> บ่อปลาเล็กๆผมก็เริ่มจะหนาแน่นไปด้วยจอกครับ ด้วยจอก แล้วก็น้ำก็ใสครับ ปลาแทบจะมองไม่เห็นแล้วครับ ตอนนี้ไม่รู้เขาไปอยู่ที่ไหนครับ นี่ครับ ยังพอเห็นตัวครับ เขาไปซ่อนครับ เจอตัวเดียวครับ นอกนั้นไม่รู้ไปไหนครับ หาไม่เจอครับ อ๋อ หนึ่งงามครับ อยู่เป็นฝูงตรงนี้ครับ อยู่ครบสมาชิกมีครบทุกตัวหรือเปล่าไม่รู้ครับ เดี๋ยวต้องรื้อจอกออกมั่งครับ เพราะว่าหนา หนาเกินครับ มองไม่เห็นปลาครับ สภาพสวนก็จะชื้นๆครับตอนนี้ แต่ว่าที่ หนักเข้าไปอีกก็คือ เพิ่งจะเห็นครับ ต้นกล้วยหอม เขียวผมหักไปเรียบร้อยครับ อุตส่าห์ค้ำตรงนี้ครับ น่าจะค้ำผิดจุดครับ มาค้ำไว้ตรงนี้ครับ แต่ว่าเขาไปหักตรงนู้นครับ น่าจะโดนฝนโดนลมครับ หักลงมาทับต้นมะนาว ลูกก็ยัง ประมาณแค่นี้ครับ กลายเป็นกล้วยเล็บมือนางไปเลยครับ ตอนแรกว่าจะ เก็บที่เขาหักๆไว้งี้แหละครับ เผื่อเขา ยังพอมีน้ำเลี้ยง มีอาหารมาเลี้ยงลูก แต่ว่าพอดูแล้ว สังเกตดูตรงนี้ครับ ตรง ตรงเครือครับ เขาเรียกอะไร เครือ ตรงขั้วครับ ขาดไปเรียบร้อยครับ เหลืออยู่แค่นี้ครับ อาจจะ ไม่ฟื้นครับ อาจจะเหี่ยว คงต้องตัดครับ มีอย่างเดียวตอนนี้ก็คือ ตัดใจแล้วก็ทำใจครับ <laughs> ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วครับ ครั้งหน้าถ้าเกิด ต้องปล่อยให้ต้นลูกเขาครับที่เหลืออยู่ ตรงนี้ครับ เริ่มจะ งอกขึ้นมา ให้เขาเติบโตขึ้นมาแทน แล้วก็ ส่วนตัวแม่ก็ ตัดลงมา เป็นปุ๋ยเป็นอาหารเลี้ยงลูกต่อไปครับ เป็นวัฏจักรธรรมดาของต้นไม้ครับ ต่อไปถ้าค้ำก็คงจะต้อง เอาไม้ค้ำให้ถูกจุดครับ ถ้าเกิดต้นใหม่ขึ้นมาแล้วก็เขามีเครือครับ ผมจะไม่เดินไปทางนู้นหรอกครับ เพราะว่า แฉะครับ <laughs> ขี้เกียจครับ ตอนนี้เช้าเช้า เดี๋ยวก็ต้องไปทำงานครับ บริเวณนี้ บริเวณนี้ก็ยังรกๆอยู่ครับ ยังไม่ได้จัดแจงจัดระเบียบกระถางเลยครับ ไม่ต้องซีเรียสครับ ทำไปเรื่อยๆ สวนเรา มีกินมีใช้ครับ ถ้าขยันปลูกครับ ขยันทำครับ ปลูกไว้อย่างละนิดอย่างละหน่อยครับ อย่างเงี้ย อย่างละเล็กละหน่อยครับ ผักถ้าจะกินครับ watercress สบายมากครับ เด็ดไปกินได้เลยครับ แต่ส่วนมากผมก็จะไปหั่นให้ไก่ครับ ผักอีตูครับ หรือว่า ใบแมงลักก็ ยังอยู่ดีครับ แต่เขาชอบจะมีดอกครับช่วงนี้ ต้องคอยเด็ดครับ วันนั้นก็ มาตัด เอาไป ใส่อะไรห่อหมกไก่ครับ หมกไก่ ก็ได้ใช้ประโยชน์ครับ ของทุกอย่างที่เรามีในสวนที่กินได้นะครับ เราก็พยายามที่จะ เอาไปกินเอาไปใช้งานครับมะเขือก็ ไม่ผิดหวังครับ กินอยู่ตลอดครับ นี่ครับ นี่ก็มีครับ แต่นี่เป็นไข่ครับ ไม่ใช่มะเขือ <laughs> มะเขือจริงๆแล้วลูกแค่นี้ก็กำลังกินครับ เนื้อข้างในเขาจะ เนื้อหวานครับขาวๆครับ ยังไม่เป็นเม็ดครับ ยังเป็นเนื้อเนียนๆอยู่ครับ กัดเข้าไปแล้วก็ได้อารมณ์ครับ มะเขือพูดถึงมะเขือครับ ดอกมะลิตรงนี้เป็นมะลิหอมครับ ไม่รู้ผมย้ายมาจากไหนครับ ลืมไปแล้วครับ เอามาใส่กระถางตรงนี้ครับ กะจะปลูกให้เป็นซุ้มเป็นโค้งแต่ว่าก็ยังมาสุมอยู่ตรงนี้ครับ จริงๆแล้วเขาเป็นต้นเขาเป็นเหมือนเป็นเถาครับเลื้อยขึ้นไปเหมือน เหมือนพวงคามนั่นแหละครับ ต้องแต่งให้ดีๆครับ หรือว่าจะให้เขาเป็นพุ่มก็ได้ครับมะลิ มะลิสอนครับ ดอกก็จะหอมครับกลิ่นหอมเย็นๆ ดมแล้วชื่นใจครับ น้ำขังตามพื้นครับ น้องเมย์ก็กินข้าวเปลือก กระจัดกระจายครับ ผมก็ยังได้แต่พูดครับว่าจะซื้อ ที่ใส่อาหารใหม่เข้าใหม่ แต่ว่าเดี๋ยวคงต้องไปซื้อแล้วครับ ทำอย่างอื่นทำได้ครับเยอะแยะ แต่ว่า บางอย่างที่เราตั้งเป้าไว้ก็ ลีลาครับ ผัดวันประกันพรุ่งครับ ก็ไม่ได้ทำสักทีครับ พริก ก็ยังอยู่ดีครับตรงนี้ มี มีเม็ดมีลูกออกมาเต็มเลยครับ ก็สามารถเด็ดกินได้เรื่อยๆครับ ถ้าเกิด อยากจะเติมความเผ็ดให้ตัวเองครับ ส่วน นี่ครับ แก้วมังกรก็เริ่มจะ แดงเข้มขึ้นเรื่อยๆครับ อีกไม่นานครับ ก็คงเสร็จผมครับ <laughs> ก็คือ ต้อง เด็ดมากินครับ น่าจะหวานครับ เพราะว่าสองลูกแรกที่ ที่กินไปแล้วก็ไม่ผิดหวังครับ ส่วนดอกนี้ก็ ทำท่าว่าเหมือนจะบานครับ เพราะว่าเขาเริ่มจะ บูมขึ้นครับตรงนี้ครับ ดอก ก็ทยอย ผลัดเปลี่ยนกันออกมา โชว์ผลงานครับ พืชผักในสวนผมครับ ส่วนตรงนี้ก็ยังรกเหมือนเดิมครับ โชว์ความรกอยู่เหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนแปลงครับ อันนี้ก็เป็นต้นมะลินะครับ ที่ ได้มาในวันแม่ครับ ที่ไปบิ๊กซีครับ ส่วน องุ่นผมก็เหลือแต่เถาครับตอนนี้ <laughs> ไม่ได้สนใจอะไรครับ ก็คือจะปล่อยให้ต้นเขาโตก่อนครับ ไม่ใช่สิ ให้ เดี๋ยว ให้มีเวลาศึกษาเรียนรู้ก่อนนะครับ ว่าจะบำรุงยังไงให้เขาแตกใบสวยๆ ส่วน ตรงค้างตรงนี้ก็ซื้อลวดมาแล้วครับ แต่ว่าลวดก็ยัง วางแอ่งแมงอยู่เหมือนที่เดิมครับ ในที่เก็บของครับ ยังไม่ได้ หยิบออกมาใช้ประโยชน์เลยครับ ก็ไปเรื่อยๆครับสวนผมไม่ต้องรีบร้อนครับ ค่อยๆไปครับเหมือนเต่าครับเหมือนหอยทากประมาณนี้ครับค่อยๆคลานไปครับ ส่วนตรงนี้ก็ยังไม่ได้มา ทำอะไรเพิ่มเติมครับตรงตรง วงกบซุ้มประตูผ่านมิติครับ ก็คือต้องทาสีนั่นแหละครับ ต้องมาขัดมาทาสีให้ กันน้ำกันแดดครับไม้ไม้จะได้ไม่ผุครับตอนนี้ก็เป็นที่อาศัยของหอยทากไปก่อนครับนี่ครับ หอยทากก็อยู่ทุกที่ครับในสวนยิ่ง ฝนตกชื้นๆแบบนี้เขาชอบครับ ตรงนี้ก็เป็นหญ้า หญ้ามาเลเซียครับมาเลเซียครับที่ผม ขุดมาจากที่ ขุดหลุม ฝังเสาตอหม้อวาง วงกบประตูนั่นแหละครับ ดอกไม้ก็ ดอกไม้ปลอมครับก็ไม่เหี่ยวหรอกครับแต่ว่าเขาจะ ซบเซาไปครับเพราะว่าโดนน้ำโดนน้ำฝนครับ ก็จะห้อยๆครับไม่ค่อยผิวสวยเท่าไหร่ที่สำคัญยังไม่มีลมครับ <laughs> ถ้ามีลมมาพัดโบกสะบัด ให้น้ำกระเด็นซะหน่อยก็คงจะจะผิวสวยเหมือนเดิมครับรอแดดครับรอแสงแดดครับตอนนี้ก็ อึมครึมครับท้องฟ้าปิดครับแบบนี้เป็นสีเทาครับ ฝนตกไปแล้วครับเมื่อคืนประมาณตีสองครับถ้าผม จำไม่ผิดตื่นขึ้นมาครับได้ยินเสียงฝน ประมาณตีสอง กว่าๆครับแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาตกมานานแค่ไหนผมตื่นมา เจอช่วงประมาณตีสองครับ ก็ตก ตกปานกลางนั่นแหละครับไม่ตกไม่ตกหนักครับ พอเช้ามาก็หยุดตกก็เหลือแต่ละอองครับเหลือแต่ กลิ่นไอของฝนครับที่ตกลงมาถั่วก็ ยั้วเยี้ยไปหมดครับตอนนี้ ไม่รู้จะกินฝักไหนก่อนครับ ก็ต้องกินฝักที่อวบๆนั่นแหละครับ เพราะว่าอย่างนี้ก็คงไม่อร่อยครับเหม็นเขียวครับแล้วก็อันนี้ก็ยังเล็กอยู่ครับยังเป็นเส้นด้ายเส้นตะเกียบอยู่ครับ เขาก็เลื้อยมั่วซั่วไปหมดครับมาเลื้อยบน หัวบนเถาของ มะระขี้นกเลยครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็คงมาเก็บครับมะระขี้นก จะไปกินกับน้ำพริกครับ กินตอนเช้าเนี่ยนะครับ ลูกนี้ก็เบิ่มเพิ่มทำเบิ่มเทิม <laughs> ลิ้นพันครับ ก็ไม่เบิ่มเท่าไหร่หรอกครับ เหมือนจะโดน หนอนเจาะครับ ก็คงต้องเด็ดไปกินครับ ก็คงโตได้แค่นี้ครับ อย่างที่บอกครับเหมือนก็อดซิลล่าครับดูทีไรก็ ผิวหนังเขา เป็นน้ำหนามแตงก็ เป็นคลอเคแลครับ สวยมั่งไม่สวยมั่งก็ยังมีลูกสวยครับ พอได้กินก็เก็บกินทุกวันนะครับไม่ได้พอได้กินก็คือเฉพาะเรากินก็ กินไม่หวัดไม่ไหวครับกินบ่ขาดซบขาดปากครับ สำหรับแตงกินได้เรื่อยๆครับ ก็ถือว่าคุ้มครับ ปลูกผักชุดนี้ช่วงนี้ในหน้าฝนครับ ไม่เสียหายครับ ไม่เน่าครับโคน สงสัยเป็นเพราะว่าตอนปลูกก็ใส่ไตรโคโดมาครับ เป็นเชื้อเขาเรียกอะไรเชื้อราที่ป้องกันโรคโคนเน่ารากเน่า อาจจะมีผลครับ เพราะว่าปกติถ้าปลูกหน้าฝน จะไม่ค่อยได้กินครับแตง เคยมีประสบการณ์เขาจะเน่าไปก่อนครับ ก่อนที่จะมีลูกมีดอกครับ แต่ตอนนี้ก็กินจนเบื่อเลยครับ อยากกินถั่วแล้วครับตอนนี้ เมื่อวานก็เด็ดไปผัด ผัดอะไรอะผัดใส่หมูสามชั้นครับ ก็อร่อยครับ กินกับต้มพะโล้ไข่ของแม่กุมภานั่นแหละครับ <laughs> อีกไม่นานครับ ก็คงต้องมาเก็บกินครับ ส่วนตรงนี้ครับ ผมก็ยึดน็อตเรียบร้อยครับ เมื่อวานครับตอนเย็นทำมืดๆเลยครับ กลัวฝนตกมาเยอะแล้วมันจะทำลำบากครับ จะไม่เสร็จสักทีครับ เผื่อจะได้มาทำให้มันเข้าที่สักที เข้าที่เข้าทางครับ ตอนนี้น้ำก็ท่วมหลุมครับ หลุมตอหม้อ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมยึด ยึดโครงวงกบกับตอหม้อเรียบร้อยครับ ก็คงไม่มีผลอะไร แต่ว่าที่น่าเสียใจก็คือ ผมไปซื้อเสามาครับ เสาตอหม้อไม่ได้ดูครับ จะว่าโดน <laughs> หลานเขาหลอกก็ได้ครับ ก็คือ ไปซื้อเสาที่เขารูไม่ทะลุครับ เหมือนรูปิดอยู่ข้างหนึ่งครับ มันไม่ทะลุ ผมก็เอะใจแล้วครับ ก็ถามคนที่เขายกขึ้นเขาบอกว่าเจาะได้ แต่ว่าผมก็นึกว่าเขาจะทำไว้บางๆครับ แค่เอาอะไรมากระเทาะแล้วก็มันก็จะเป็นรูให้เราครับ แต่ที่ไหนได้ครับ ผมมาตอกมากระเทาะ สว่านก็ไม่มีเจาะครับ กระเทาะไปกระเทาะมาครับ ผลที่ได้ก็คือนี่ครับ ผิวเสาก็แตกแหว่งออกไปแทบ แทบจะหักครับ ก็รูก็ไม่สวยครับ ก็ถือเป็นบทเรียนครับในการซื้อเสาตอหม้อครั้งต่อไป ผมก็ต้องเลือกดูให้ดีครับ เลือกด้วยตัวเองครับ ไม่ให้เขายกให้ครับ ก็ให้เขายกให้นั่นแหละครับ แต่ว่าเวลาเลือกเราต้องไปดูครับว่ารูมันทะลุทั้งสองด้านหรือเปล่า จะได้ไม่ต้องมา มาแบบนี้ครับ มาเป็นแบบนี้ครับ เป็นบทเรียนครับ แต่ว่าก็ต้นละร้อยครับ ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่ครับ ยังพอรับได้ครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นตำหนิครับ แต่ก็ทำใจครับ ไม่ได้ซีเรียสเลย ถือว่ายึด ยึด ยึดอะไร วงกบ ประตู ได้ก็พอครับ ฝั่งนี้ก็ยังพอเหลือเนื้อปูนเยอะก็คงไม่เท่าไหร่ครับ คงไม่ได้รับน้ำหนักอะไร ก็คงอยู่ได้นานเป็นร้อยๆปีครับ <laughs> ถ้าเกิดไม่มีอะไรมากระทบครับ ผมก็พูดโอเวอร์ไปครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ ก็ดีหน่อยครับ เขาก็ทะลุเหมือนกันครับ แต่ว่ารูไม่กลมครับ เป็นรูแบบ มีอิฐมีอะไร เอ้ยไม่ใช่ มีปูน เศษปูนมากั้น เป็นรูแค่ เป็นรูแบบ ไม่ไม่โล่งครับ ก็ต้องมาทะลุครับ เอาเหล็กมาตอก โชคดีครับ เขาอันนี้ เขาไม่กระเทาะออกครับ ยังเรียบร้อยอยู่ครับ ก็ถือว่าเป็นบุญของผมไปครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องมาเสียใจทั้งสองต้นครับ แต่ก็ไม่เสียใจหรอกครับ ก็ทำใจได้แหละครับ ก็สบายๆครับ ทุกวันนี้ทำสวนก็ ทำแบบ เหมือนฝึกตัวเองให้เรียนรู้การทำใจการ อุเบกขาครับ ในเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นครับ เวลาที่เรามาทำอะไรเองครับ อาจจะมีข้อบกพร่อง เจออุปสรรคปัญหาที่เราไม่พึงประสงค์ครับ ก็จะได้ฝึกทำใจไปด้วยครับ จะได้ใจร่มๆครับ ไม่เครียดไม่ ไม่อะไรอาวรณ์อะไรมากเกินไปครับ เหมือนฝึกตัวเองให้ เป็นผู้ใหญ่ขึ้นนั่นแหละครับ แต่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ ก็แก่แล้วนะครับ แต่ว่าบางทีคนเรายังไม่เคยทำอะไรที่ด้วยตัวเองที่ ผิดพลาดหรือว่าไม่มีประสบการณ์ในบางอย่างครับ พอมาทำแล้วมันไม่ได้ดังใจก็อาจจะ มีอาการนอยมีอาการ เครียดมั่งก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ แต่ว่า ผมก็ ฝึกทำใจมาเยอะแล้วครับ ในการทำสวนก็เหมือนฝึกตัวเองให้ ให้เป็นเป็นมนุษย์ขึ้นครับ เป็นมนุษย์ที่มีจิตใจที่ ที่อะไรมีสติมี มีความคิดที่ ที่ดีขึ้นนั่นแหละครับ ในการดำรงชีวิตยอมรับสภาพ ความเป็นจริง ความเป็นไปของของโลกของสัจธรรมได้มากขึ้นครับ ฟ้าเริ่มจะสว่างแล้วครับ ถึงจะไม่มีแสงแดดแต่ว่า มีออร่าของแสงอาทิตย์ครับ น่าจะ ส่งผ่านแทรก ความหนาของ เมฆฝนลงมาให้ ให้ความสว่างแก่โลกได้ครับ พ่อโจ้นก็ขยันขันครับ เดี๋ยวคงต้องไปทำงานแล้วครับ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ท่านผู้ชม ทุกทุกท่านครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามครับ มาดูบรรยากาศสวนเดิมๆด้วยกันครับ ใครที่เบื่อใครที่ไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยครับ ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับ ก็รู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็ จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ นั่งลง นั่ง นั่ง นั่งลง นั่ง กับย่านั่ง กับย่านั่ง